เดี๋ยวผมไลฟ์สดนะฮะอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ก่อนจะไลฟ์สดนั้นก็จะบรรยายสำหรับทางไลฟ์สดทางลายมือสักครึ่งชั่วโมง นะจะดูดวงสักครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยครับ บรรยายเส้นของคนรวยคนเป็นเศรษฐีเส้นของคนที่มีตำแหน่งสูง เส้นของคนที่ มีชื่อเสียงมีเงินมีทองครับจะต้องเป็นเส้นแบบนี้นะครับท่านดูดีๆนะครับ ที่ว่าเส้นที่ว่าแตกต่างกว่านี้ก็มีเยอะนะครับแล้วก็เส้นที่แบบนี้ก็คือเราอย่าทายผิดว่าเป็นคน ไม่รวยนะถ้าเห็นเส้นแบบนี้คือคนรวยครับนะฮะ นี่เราก็จะบรรยายว่ามันรวยเพราะเส้นไหนเส้นไหนอะไรอย่างเงี้ยครับให้ท่านพี่น้องทาง TikTok ได้ชมว่าคนที่มีเส้นลักษณะนี้เป็นยังไงมีคุณภาพยังไงถึงได้รวยและถึงได้มีชื่อเสียงถึงได้มีเกียรติถึงได้เป็นตำแหน่งสูงๆนะครับอันนี้ก็มาฟังผมบรรยาย สักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะมาบรรยายอีกเส้นหนึ่งอ่ะทำไมถึงมีอุปสรรคเยอะนะฮะอันนี้ใน TikTok เราพูดเป็นทีละ1 นาทีก็คงจะไม่ครบ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องของคนที่มีอุปสรรคเยอะๆมีปัญหาเยอะๆเนี่ย นะก็คือเส้นลักษณะมีวาสนาแตกกิ่งอยู่ใต้เส้นสมองมีเส้นสมองเป็นเกาะ แล้วมีเส้นหัวใจขาดเป็นริ้วสองริ้วอย่างเงี้ย มันมีปัญหาเรื่องความรักเรื่องแฟนเรื่องเกี่ยวข้องกับพวก ครอบครัวนะฮะแล้วก็เรื่องธุรกิจทำไมมันถึงผิดหวังทำไมมันถึงถูกโกงทำไมมันถึงถูกเบียดบังผลประโยชน์และทำไมมันถึง ลงทุนอะไรก็เสียหายนะฮะเราก็จะมาได้ดูกันนะฮะว่าเส้นแบบนี้มัน เป็นเพราะสาเหตุอะไรเนี่ยครับผมอาจารย์สุทินในฐานะที่เป็นอาจารย์สอนลายมือในสมาคมโหรแห่งประเทศไทยมา ก่อน10 ปีนะฮะแล้วก็สมาคมต่างๆหลายสมาคมนะครับ และก็ยังมีอีกหลายที่ที่ผมอาจจะไปสอน นะฮะ ฉะนั้นก็ใครที่สนใจอยากไปเรียน ทาง ด้านเสริมสวยทั้งด้านงาน เกี่ยวข้องกับความงามต่างๆหรือว่าจะไปเรียนสักลายมือกับผม ซึ่งอาจารย์นกแก้วเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสักนะฮะอาจารย์บอยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการสักอักขระเลขยันต์นะฮะนั่นก็คือไปพบผมได้วันที่ 12 13 14 15 16 ที่โรงเรียนอาจารย์นกแก้วนะครับอยู่ปากทางเข้าเมืองทองธานีนะฮะ แถวมหาวิทยาลัยนะฮะสุโขทัยธรรมาธิราชนั่นแหละครับ เอาละครับผมก็ รอชมผมไลฟ์สดก็จะดูดวงให้สัก10 คนนะแต่ก่อนไลฟ์สดก็จะดูลายมือให้ก่อนตอบปัญหาต่างๆเกี่ยวกับลายมือโดยเฉพาะนะครับนะขอบคุณมากนะ